ตัวนี้ผมต่อเป็นเบรกเกอร์นะครับแล้วก็มาหาหัวปลั๊กเพื่อจะมาเสียบกับปลั๊กไฟบ้านธรรมดา ส่วนตัวหลอดไฟนี่ผมมาใส่เพื่อเป็น numbing load เพื่อกรณีที่มันมีการช็อต เกิดขึ้น อันนี้ผมใช้เป็น TM 52 ที่มาจากของอาจารย์ TM 52A แล้วก็บอร์ดที่เพิ่งมาถึงเมื่อครู่นี้ ไม่ได้แปลงอะไรนะครับเป็นตัวเดิม ตัวนี้ แต่เอามาลองบอร์ดหนึ่งก่อนเผื่อบางทีกลัวโมดูลจะเป็นปัญหา พอต่อจากการวัดไฟแล้วผมว่ามันเพี้ยน ส่วน volume ตรงนี้ผมปรับ speed ไว้ที่สูงสุดแล้วนะ ปรับสุดแล้วก็ตัวนี้เป็นขาสตาร์ทเดี๋ยวเอาไว้ ตอนเสียบไฟแล้ว เสียบไฟปั๊บ เดี๋ยวขึ้นเบรกเกอร์ ปึ๊บ ซีดึงไฟไปแวบหนึ่งเมื่อกี้ หลังจากนั้นก็สั่ง run ดูที่ตัวหลอดไฟกับตัวโหลดขาเอา พอสั่งนานมันไม่ยอมทำงาน จะต้องตัดไฟประมาณสักแป๊บหนึ่ง ไม่ออก อ้าวปลั๊กหลุด นะครับ ไฟตัวนั้นแวบพอตอนนี้น็อกเลย มันเหมือนกับไอ้ช็อตแต่พอเอาสายนี้ออกจากกันสักพักหนึ่ง โมดูลมันก็หยุดการดึงกระแส เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวที่2ดูนี่ผมย้ายสลับมาที่บอร์ดตัวที่2แล้ว เดี๋ยวจะลอง run อีกทีหนึ่ง พอแตะสายปั๊บ เหมือนกันเลย ขึ้นแว็บแล้วก็ไฟตัวนั้นก็สว่าง พอเอาสาย run ออกจากกันไฟก็ลง อันนี้เดี๋ยวอยู่ตัวที่3อันนี้เป็นตัวที่3แล้ว เอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ปั๊บ สั่งสตาร์ท มันขึ้นแว็บหนึ่งแล้วมันก็ตัด เป็นเหมือนกันทั้ง3ตัว พอเอาสาย run ออกจากกันสักพักไฟก็ตัดลง